ต่อไปข้อที่ 9 นะครับกำหนดให้ A เท่ากับเซตของเซตของเซตของ 1 กับ 2 สังเกตว่า A ตัวนี้มีสมาชิกแค่ตัวเดียวก็คือเซตของเซตของ 1 กับ 2 นะครับ ตัวนี้นะสังเกตว่าปีกกานี้มันคลุมอยู่นะ ดังนั้นภายในปีกกาใหญ่มีแค่ปีกกาคู่เดียวนะครับที่คลุมอยู่ ดังนั้น A ก็มีสมาชิก 1 ตัวก็คือเซตของเซตของ 1 กับ 2 ตัวนี้จะเป็นสมาชิกของ A นะครับ ซึ่งเราจะได้ว่า NA เท่ากับ 1 นั่นเอง เมื่อ NA เท่ากับ 1 หรือจำนวนสมาชิกของ A เท่ากับ 1 จำนวนสมาชิกของ power set A ก็เท่ากับ 2 ยกกำลัง 1 ซึ่งมีค่าเป็น 2 ดังนั้นถ้าเราเอาจำนวนสมาชิกของ A บวกจำนวนสมาชิกของ power set A ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 บวก 2 นั่นเอง ซึ่งก็มีค่าเป็น 3 นะครับ